37 นะครับ มาแคว้นวาโนะประชากรมีอยู่ 6,800 ลดลงปีละ 120 ฮิโนคุนิการ์ตูนคนละเรื่องนะครับ ประชากรมี 4,200 เพิ่มขึ้นปีละ 80 คนนะ ถามว่าอีกกี่ปีนี่แหละฮะอีกกี่ปี 8 ปีหรือเปล่า ไม่แน่ใจ <laughs> ไม่มีช้อยด้วย <laughs> อีกกี่ปีประชากรทั้งสองจึงจะมีจำนวนที่เท่ากัน อันดับแรกครับ เราไปหาความหมายของคำนี้ก่อน 6,800 คน เฮ้ย ลดลงปีละ 120 นะ ก็ต้องเป็นลบใช่ปะฮะ 120 อันนี้คือในกรณีที่ผ่านไปปีเดียว แต่ตอนนี้รู้ยังผ่านไปกี่ปี ไม่รู้ ก็ติดไว้เป็นตัวแปรครับ มันจะมีจำนวนเท่ากัน เท่ากันหมายความว่า เฮ้ย มันก็ต้องเท่ากับ 4,200 แต่ว่า 4,200 เนี่ย ฮิโนคุนิเขาเพิ่มขึ้นนะ บวก 80 นะฮะ กี่ปีล่ะ ก็ไม่รู้ก็แปะไว้เป็นตัวแปร หน้าที่ของเราถ้าเกิดอยากรู้ว่ามันจะเท่ากันเมื่อผ่านไปกี่ปี เราก็แก้สมการหา n ครับ 120 เฮ้ย เราก็ย้ายไปหา 80 ถูกปะมันก็จะได้ 80n บวกกับ 120 4,200 เอามาหา 6,800 ครับ แต่ว่าพอข้ามแดนศักดิ์สิทธิ์แมดิจัวมา โอ้โห ไปไกลแล้ว <laughs> มันก็จะเหลือ 4,200 เราลบเลขให้เรียบร้อยครับ ฝั่งซ้าย 6,800 ลบ 4,200 เฮ้ย มันเหลือ 0 0 8 ลบ 2 เหลือ 6 6 ลบ 4 เหลือ 2 ใช่ปะ80 บวกกับ 120 ครับ เฮ้ย มันได้ 200 นะ 200n อยากหา n โอ้โห easy มากครับ เราก็แค่เอา 200 ไปหาร 2,006 ครับ พอเจองี้เสร็จปุ๊บ โอ้โห โบ๊ะบะศูนย์ก่อนเลย บัฟก็ให้ บัฟก็ให้ เหลือ 26 หารด้วย 2 จะพูดอะไร <laughs> ลืม 26 หารด้วย 2 นะครับ มันก็เลยมีค่าเท่ากับ 13 นั่นเอง ข้อนี้เราจะตอบว่ามันต้องใช้เวลาอีก 13 ปีเลยนะ แคว้นทั้งสองเนี่ยจึงจะมีจำนวนประชากรเท่ากันนะครับ เรียบร้อยข้อนี้ครับ ตอบ 13 ปีไปหาช้อยอย่างไว โอ้โห เธอเลยตรงนี้ ขอไข่กาลงไปให้เรียบร้อย จบข้อนี้ฮะ